เลยบ่ได้เล่นซ้ำ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน
เอาไม่กัน
เล่นเบิด
OFFiCIAL
บ่บ่
หูเท่าแล้ว
บ่ลงแล้วถ้าตอน
มันบ่หัวดอก
ลงสวัสดีไหม
คัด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 
ครับ
คัดคัด
ทุกคนลงแล้วก็เริ่มสวัสดีใหม่
นี่แหละครับ
อ่ะ
ลง
พี่น้องครับบรรยากาศของบ้านสาว
อืมอืม
เอาไหมจ้าเอาไหมสวัสดี
น้อยมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ
เอาไหมเอาไหม
ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องคร
FC ช่องน้องจีระเพิน
ให้ให้กูเลี้ยวเบิ้ง
ับ
Official จ้า
กล้องไหนก่อนสู
แล้วเบื้องกล่องได้กันเลี้ยวแล้วจ้าอย่า
เจ้าไหวหมุนหมุนทีเดียวไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีจ้า
อ่า
จ้ามื้อนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับ้
โอ ยเจ้าของกับเว้าสาระให้หมู่ตัวเนาะ
ช่อง โอ้ทั้งนี้เนาะ
สาระซะ
ช่องไม่ใช่เบอร์สเตอร์รูดน้ำไหลเชี่ยวจ้า
คือว่าน้ำไหลเกี่ยว
เอามันบ่เป็น
น้ำไหลจอกจอก
สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือช่องพ่อหลอด
OFFiCIAL ค่ะ เอา
อันว่างหันนี่พักกันเริ่มไม่เด้อ
เสียมาหน้ากันไหมได้
เริ่มไหมแล้วจ้า
ตัดออกเด้อจ้า
จักกล้องนี่
จ้า
ห้ามเอาเด้อจ้า
นี่สิบยี่สิบสามสิบ
เอาเอา
ไว้
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เจ้า
ตัด
เจ็ด
บาท
ออก
สิบบาท
อ่าอ่า
เจ็ดสิบบาท
มากินหมูกระทะนี่เจ็ดสิบบาท
แต่กี้หมอนาโจให้ช่องให้คลิปละร้อย
อ่า
โอ้คลิปละสี่ร้อย
อ่า
เอาฉันเอาน้ำช่องละสิบบาทเอาไหม
เอาก็ไปก่อนไหมล่ะเนาะ
กินได้อยู่อัน
ป้าดทูก็เห็น
เอานี่ เอานี่ เอานี่
ยี่สิบเลย
เอา
อันนี้ทางไหนเสียประเดี๋ยว อ๋อนี่ดี ที่เรา
อ่านางเอกปันปันไหนอีกแล้ว
มันบอกในวันหวนหวนอยู่มา
มันให้ มันให้มันก็ให้ด้วยใจเด้นี่
ว่าท่านขึ้นอยากคนเลย
แมนแมน
ถึงจะน้อยแต่ก็มากด้วยน้ำใจ
อ่า
ว่าเอาดอกมันมึงเห็นใจกูว่านี่มึงประโทษกูว่านี่
เจ้าบอกเอาสิบบาท
บ่แม่นดอก
คอยให้เจ้ายี่สิบสองเท่าวันนี้นี่
เมื่อนี้น้องกับมาเลี้ยงเนี่ยย่างเกาเหลา
เกาหลี
อุ้ยมารับมุกกันดิ
หรือบ่ได้เรียนเลย
น้องปันปันกับมาเลี้ยงเนี่ยย่างเกาหลี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกินน้ำกัน
บัดนี้ก็เลยมาเลี้ยงแตงโมสิริพรอีกบัดนี้
หอบหอบแตงโมมาฝาก
นี่แต่โม่พร้อม
เนี่ยค่ะเนี่ย
จ้า นั่น
ซิมเบิงซิมเบิงแสบขนาดเลย
อันนี้ก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งของปล่อยสายมาไล่พร
ดอกหยัง
อิหยังค่ะ
กระเจียวลืมทุ่ง
อ๋อ
จ้า
ปุ่นพี่น้องบางแน่ปุ่น
แต่ว่าพ่อใหญ่หลอดพ่อใหญ่หลอดว่าต้องกินดอกกระเจียว
คือว่าสั่น
ไปกินให้กินหยัง
ดอกไม้จันทร์
ที่บอกบาปแล้วเลยหัวตะมา
มาดีไร
แล้วว่าหัวกะมาพระเจ้าก็เป็นหนึ่งในตองโอแล้วยุพุ่นก็ได้
มาลา
มาอยู่นี่กะนับเป็นหนึ่งในตัว
ตองยัง
เอา
เอาเจ้ากินหอดแม่ตองอูบ่
ฮะ
กินหอดแม่ตองอูบ่
ขึ้นหอดอยู่
โทรหาเกียบ่นี่
แอบลันปัดลันปัดลันปัดมัน
มันคือแท้
คนตามหาหลายหลายดิ
จองอู
แล้ว
ลำโพงมีจะดอกขาดเบิดคันนี้ตองอูออกไป
ละ
อิหยังเนาะบัดนี้
ไอ้ฝากถือกล่องนะไอ้สิกินเขาว
แม่
จะกินเขาวไอ้ฝากถือ
อันนี้กับพระเอกไขกับมนเข้ม
ผู้ใดสิกินหมูให้หนู
ใช่
เข้มกับมนใจพระเอกรถแห่
ทำไม กินหมูล่ะ
นี่
ใจเอิ้นซื้อเราถึงจักเทื่อ
ผู้ใดว่าท่านได้เคยเห็นนี่เบิ้งไว้นี่นาพระเอกเงินล้านเนี่ยนาพระเอกเงินล้าน
ผู้เนี่ย
ไปสีนาจนว่าจุกซิลิโคน
เออแมนอยู่
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยพระเอกรถแห่
ง่าย เรียกรถแห่
ไปร้องเพลงน้ำรถแห่นี่มาไล่เต็ม
อืม
มาอะไรอย่างมาอะไรเงิน
มาไล่เป็นมือโอ้ยเหมือนละลานฟ้าพุ่นน่ะ
เอาเงินมาแต่ใส่สองร้อย
อ้าวเริ่มเรียนหัวอีกแล้ว
อ้าว
เริ่มเรียนหัวก่อนอีกแล้ว
ผู้ใดโอนเงินมาสองร้อยใส่หนี้แต่ผู้ใด
ยังไงจังว่ายังสั่น
อ้าวเรียนหัวล้านเนาะ
ใส่หนี้
มันบ่ได้ว่าบ่ท่านได้เล่นไปฮอดพุ่นดอก มาไล่เราหลายอีหลี แต่ว่าเมียบ่มี
เอาเนี่ยเอามาแต่ละไอ้ถือเองดอก
เราหักกัน
บ่เป็นหยังดอกไอ้กินโลดสิแต่โอ้กินโลดนั่งลง
เจ้าไปเบิ่งรถเล่าเนี่ยเป็นหยัง
กินกินลงนั่งลงกินโลดล่ะอ้ายเอ้ย
อ้าวไปว่าแม่นรถอันนั้นก็
เป็นห่วงอ้ายย้านอ้ายหิวข้าว
ว่าแม่นรถมูลนิธิ
บ่แม่นหยังดอกปกติบ่กินได้มีแต่ปลาแดกเห็นผู้สาวก็เลยนางลงกินข้าว
เปลี่ยนรถครับปีละสาม
เนี่ย
แน่
ปกติบ่กินน้ำหนองจักเที่ยเดะ
อืมไอ้เข็มน่ะ
ลูกกับบ่มีเมียกับบ่มีลูกกับบ่เต้าเขากับบ่อุ่น
เอาไปยังเราคือว่ามีเมียเหรอ
เอาเราบ่เอาเมีย
ป๊าด
ไปยังคือว่าเอา
เอาแล้วสิตายมาแต่
เราเอาผัว
อันอิหยังนั่นป๊าดคันกินปั่นใหญ่ปานนี้บ่เลี้ยงเด้
นั่นเด้บางนึง
อ
ไป
นั่นเด้
ให้เพิ่นบอกเขากันหิวเขาว
ปีนี้ได้ฮอดรถบ้านตัวพระเอกฮอตตี้
แม่ปานแม่ปานไหวอยู่ดอกแม่ปาน
เรื่องรถ
ฮอตตี้จะมีจัก
เรื่องรถทั้งบ้านบอก
โอ้ยเนาะกูว่า เห็นรถบอกฮอตไก่หุ้มมันดึง
เป็นหยังจ้ะ
สั้นไหม
เป็นหยัง
กลัวมันรถคุกโอ้ย
โอ้ ว่ามันอยากได้
เออกูสั้นอยู่สิละญาติโอ้ยออกมาตัวรถแตกมาตัวรถความรถตำรวจมาแต่แต่เบิ่งจังนึงอะคือจังรถห้องน้ำนี่นี่
อย่าเว้าบาปแล้วหลาย
พระเอกฮอตตี้
เออ
เนี่ย
จีตี
เห็นไล่ขาเขา
จี โอ้พื้นเลี้ยงเงินนี่เป็นสมุจะหนาไก่มาตั้งต่อไป
ยัดใส่ยัดใส่
ว่างกัน
เอา
ไม่ยัง
วานข้าเจ้าวานขอตกแตกฝนตกดิ
สันสัตว์
นี่นี่กับรถเปลี่ยนคันกีคือกัน
เนี่ย
อืมหมู่บ้านนี่เห็นกีรถคันหนึ่งอยู่
นี่ยังอ่ะไอ้ต้น
ไปได้ไม่เก็บกัน
รถดี
เฮ็ดเพาะบอก
มึงมวนบ่อย่าไปจีบเขาหนาหนาเขามันดีแล้ว
มันผิดบ่ได้
อืม
เพราะว่าหัว
เอาไปกิน
ละละโอ้ยมันบดโอ้ย
หิวอะ
ห้าล้านกระพองเลย
ปีน
ทุกเป็นหยังคือเผลอแถว
อุ้ยถ้าเจ้าเผลอแม่ว่า
แตกแล้วนี่มัน มันบ่ทันได้ถูกโอ้ยทองเสียแน่แม่
อันนี้สวยมาก
อย่ามาแก้ตัวสิ เอาเอาเอาหนีจากหนีจากมึงจาก
เอ
เอาแล้ว
อ
เขาใต้จีบเข้าเดี๋ยวจะได้ไว้จีบมาแบบแบบนี้
โอ้ยเมื่อก่อนแล้ว
โอ้ยอะไร
พวกแม่
กินน้ำมูกว่าอะไร
บอกก็บอก
ไม่
อือ
สาวหน่อย
เรียนเชิญได้เลยค่ะทุกท่านนะคะบ่หลายดอกเอาแบบ
มันบ่มันบ่
ฮะมันมันมัน
อันเรากินเรากินเอฟซีฝากรองเท้ามาให้จากเกาหลี
แม่ เปียกบักทั่วดิเปียกบักทั่วดิน
เอฟซีฝากรองเท้ามาให้จากเกาหลี
ไว้
มาให้น้องกิน
สวยรองเท้าสีทองส้นสูง
บักทั่วดินบ่จ้ะ
เกิดพี่น้องลำแพนนี่นี่ว่าไม่ให้ตุ้มหูก็ได้
ลากบักม่วงไปนะ
เจ้าเจ๊ลอยเกือบหลานเด้อ
กับบักไงใส่ทอก
นั่นนั่นเจ้าของออกมา
โอ้ยว่าที่ผู้บริหารสวัสดีค่ะ
โอ้ยเห็นบาปเบียดเบียน
เอาใส่
ร้านสี่บาปแล้วมันตัวสิบไร
ว่าก็หยอกเล่าคืออย่างนี้ก่อนไปมาเล่าคือผู้เฒ่า
แม่นบ่
อืม
คือพ่อ
ไหนไหนไหนทำหน้าที่ทำหน้าที่
เจ้าว่าคือพ่อเจ้าว่าคือพ่อวะ
เออหน้าเราเห็น
พอกัน
หน้าเราเห็นเมยี่อยู่คือจังพยาการใช่ไหม
คือพอกัน
อ้าว
คนยังมาเท่าได้กัน
บ่แมนคือพ่อสงกราร
ก็บอกบอกคือเป็นยังไง
โอ้ย
หน้าเท่าๆซะ
เจ้าอาศัยที่เผลอแต่พอ
แต่ว่าของหลานบ่เหี่ยวแต่ว่ามันยังไรเหี่ยว
เต้เลยนี่
โอ้ย
โอ้
อันกูบ่ถึงเลขบอกแนวนี้เนาะบ่บ่เศร้าคือบ่เว้าแนวนี้
เอาคือเอาดีเลย
เออบ่เศร้าคือเว้าดีแต่
โอ้ย
กินคือเก่า
กะหักคือเก่านั่นล่ะน้องลำแพนมาเอาเกิบเร็วๆลูก
เกิบใครน่ะ
เกิบน้องลำแพนไงนี่
อุ้ยเกือบปริเมนรองเท้าสิ
โอ้ยมันกินข้าวแล้ว
อ้าวใหม่กับกระโปใช่ไหม
เป็นไงลำแพน
พ่อมาแม่
หิวเข่าวป่ะ
พ่อละเด้อ่ะ
พ่อมาแม่หมูกระทะ
เออเนี่ยจ้ะ
ปล่อยน้ำกันมากเจ้าเป่าอยู่เบิร์ดมือ
ยายตาลกูว่ามันใหญ่
แม่นแล้วเอารถไปเห็ดเนาะ
เลยไม่ได้กิน
เขาเห็นเขาเบิ่งคลิปอยู่
ไม่ใช่ไล่เล่าอายุหลายอยู่บ่แพ้แต่ว่าหนาเราเนาะคือเด็กหน่อย
เออ มันมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่หมูแม่เอาลงในน้ำต้มให้พี่หน่อย
เด็กหน่อยอยู่ไหน ประมาณเด็กหน่อยอายุยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหนาเราเห็นอองตอง
พี่บ่กินหมู
ยี่แปดยี่สอง
หนาเรา
บ่ยี่แปดยี่สองเลยไปหาหมอ
เออเออเออเห็นคนแล้วเออเออ
หนาเราเด้งไหม
ไปหยังว่าดิ
เออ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 
ไปหยังว่าดิ
แล้วเจ้าเราใส่ขี้มีอย่างเราก็หนาเด้งดีจัง
เออกินหอนน้องลำเพื่อนเว้ย
คิมล็อกคิมล็อก คิมล็อก รีบหรอก
ขึ้นบอกเลย
เศร้าเล่นตลกหรอกสู
ไปหยัง
พ่อเท่
ไผ
มุกไหนอาปากออกเขาก็หูจักเบิด
เออนั่น
ไม่ได้เล่นดอก
บอ
พักเล่นเอาซะ
เจ้าน้อยเหรียญบ่นี่เจ้าน้อยเหรียญบ่นี่
ฮะ
เจ้าน้อยเหรียญบ่นี่
ยังไม่มีคำสั่งจากเบื้องบน
อ๋อต้องเป็นคำสั่งด้วยเหรอ
ต้องมีค่ะ
เรียกประเดี๋ยวพี่น้องเราเรียกบริกินเขาน้ำมู
ก็แค่อุปกรณ์แต่ว่าท่านมีคำสั่งอยู่เพราะว่าเบี้ยงบนแลนสามเวที
ส่วนไทยปะส่วนเจ้าของอยู่นี่ไหม
เอาเลยลูกพี่เอาเลยสอนเด็กก็กินได้
ไปเข็มทายกินเจ้าคือขาบเอาคักแท้
บ่ได้กินกันเด้มันมีแต่ประเดี๋ยว
ของแดกกะเทียมกะแลกะแลไก่กะไก่กะเทียงของแหลมกะเทียม
อย่าหลงตักผิดเด้อปลาแดกหลายอันอยู่เด่น ทั้งปนทั้งหยัง
แรงสู้เขาเด้
นี่แต่
นี่จังหนึ่ง
อ
ปลาแดก
จำอย่างเดียวเบาๆจักความอันนี้เป็นยังนี่
คือกินแต่โดนพุ่น
ไป
เอาพอ
รู้สึกว่า ฟาดกินแต่เข้า
น้อง น้องปอมแปมนั่งก่อนนั่งก่อนออกหลังนะครับ
เอาอย่างแตงโม
เอาแตงโมให้น้องลำเพื่อนเนี่ย
เอากินกินลูกกิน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 
โอ้ยไอ้เพียงบอลตัวเพียงอย่างก่อน
ทักเขา
ทักสาวเราแม่
ข้าวแม่ทักเขาทักเขายังว่าทักเขา
พอแล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพี่น้องไว้เจอกันใหม่นะคะ
ทักเขาข้าวแม่
สวัสดีค่ะ
ทักสาวข้าวแม่